เราจะเริ่มจากผ้าโบราณที่อายุประมาณ สองร้อย ปี แล้วก็ฟอร์มของผ้าสัดส่วนของผ้าที่ทำให้คนรู้จักขึ้น จนกระทั่งต่อยอดไปจนถึงผ้าที่เราทำให้ละครและก็ภาพยนตร์ต่างๆ
เล่าย่อๆเฉพาะตอนสำคัญ เพราะถ้าอยากรู้จักผ้าเมืองลอง อาจารย์โกมลพานิชพันธ์ที่ใช้เวลากว่า สี่สิบ ปี ศึกษาและสะสมผ้าท้องถิ่น ยังต้องเล่าเรื่องราวอีกมากมาย เกี่ยวกับซิ่นตีนจกตระกูลไทยวนอำเภอลองจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นหนึ่งในสุดยอดผ้าจกที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อได้โจทย์ให้ต้อนรับผู้มาเยือนเมืองลอง ในฐานะเจ้าภาพจัดมหกรรมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นล้านนาครั้งที่สาม มหัศจรรย์สีสันเส้นด้ายลายผ้าล้านนา อาจารย์โกมลจึงนำชิ้นงานน่าสนใจ เช่นซิ่นตีนจกโบราณเอกลักษณ์เมืองลอง มีองค์ประกอบซิ่นเปรียบดังร่างกายมนุษย์ คือหัวตัวและตีน ซิ่นลายประยุกต์ผลงานออกแบบระดับรางวัลอาเซียน ตลอดจนเครื่องแต่งกายแบบราชสำนักล้านนา ซึ่งตัดเย็บโดยช่างท้องถิ่น เพื่อใช้ในการแสดงละครดังเรื่องนางเสือง ให้ความวิจิตรและเรื่องราวบนผืนผ้าเป็นนางเอกเรียกผู้ชม ในวันที่คนเมืองลองส่วนหนึ่งหมายใจให้บ้านเกิดเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยว
จุดประสงค์ใหญ่ก็คือหนึ่งเรามีแหล่งทอผ้าที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพของการทำการตลาดได้ และอีกอย่างเพื่อจะเพิ่ม คือพอดีเมืองรองเป็นเมืองที่ยังยัง กำลังจะเริ่มต้นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยครับ ซึ่งบางทีชาวบ้านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราทำท่องเที่ยวเนี่ยเราจะได้อะไรกับการท่องเที่ยว ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวหนึ่งที่จะให้ชาวบ้านรู้ว่าเออผลสะท้อนกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจต้องใช้ระยะเวลานิดนึง แต่พอเราจัดมีกิจกรรมขึ้นก็มีคนจากต่างถิ่นเนี่ยมาที่นี่เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าผลที่ได้เนี่ยมันก็จะได้สะท้อนสู่ท้องถิ่นมากขึ้นครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องผ้าซิ่นตีนจกนะคะ ถ้าได้มาเมืองลองแล้วที่ที่พลาดไม่ได้เลยก็แห่งนี้แหละค่ะ พิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณนะคะ เพราะว่ามีการรวบรวมซิ่นตีนจกจากหลากหลายจังหวัดเอาไว้ค่ะ และที่สำคัญก็คือซิ่นเมืองลองเองนะคะ ซึ่งจะมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ และที่สำคัญอายุอานามนี่ยาวนานเลยทีเดียว เก่าแก่สุดก็ร่วม สองร้อย ปีค่ะ ความวิจิตรของซิ่นเมืองลองซึ่งโดดเด่นทั้งเทคนิคละเอียดอ่อนจากการทอดิ้นเงินดิ้นทองและจกลายด้วยขนเม่น มักมีลายเซ็นของคนทอที่ตีนเรียกว่าหมายซิ่น และมีลวดลายบอกเล่าวิถีคนล้านนา เช่นซิ่นลายโคมยี่เป็ง ซึ่งงานโบราณจะเว้นช่องไฟไม่เท่ากัน เพื่อแทนภาพโคมยามลอยต้องลม ซึ่งในอดีตซิ่นผืนงามจะเก็บรักษาไว้ในปุง จักสานเคลือบยางรักเพื่อกันความชื้น ภาพแทนภูมิปัญญาคนกับผ้าซึ่งอาจารย์โกมลจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญให้นักสะสม ศึกษาและรื้อฟื้นสิ้นเมืองลอง ที่เคยเสื่อมความนิยมหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อความเจริญมาพร้อมกับเส้นทางรถไฟ และผู้คนนิยมสวมใส่เสื้อผ้าที่นำเข้าจากเมืองหลวง เมื่อฟื้นคืนลวดลายโบราณจนตีนจกเมืองลองเป็นที่รู้จักแพร่หลายอาจารย์โกมลจึงสร้างลวดลายใหม่ๆนับพัน ต่อลมหายใจให้ผืนผ้าและช่างฝีมือในท้องถิ่น
ควรจะออกแบบผ้าอะไรที่มันร่วมสมัยมากขึ้น แต่สิ่งที่ไม่ควรทิ้งก็คือสัดส่วนและฟอร์มของผ้าโบราณไว้ เพื่อจะได้มีเรื่องราวที่เล่าต่อได้นะครับ ผ้าเมืองลองเป็นผ้าที่มีการเปลี่ยนตามแฟชั่นตลอด คือไม่ใช่ว่าทอผ้าโบราณเป็นโบราณอยู่แบบร้อยปีก่อน ก็มีการผสมผสานโดยที่ใช้ลายโบราณต่างๆเนี่ยมาสร้างโครงสร้างของของผ้าใหม่ มันก็เลยทำให้ลูกค้าจะต้องติดตามว่าเออเดือนนี้มีอะไรออกมาบ้าง เดือนหน้ามีอะไรออกมาบ้าง ซึ่งมันก็เป็นผลสะท้อนกลับให้กับชาวบ้านว่ามีกิจกรรมที่ต่อเนื่องตลอดได้ครับ
จากการเก็บรักษางานฝีมือจนพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณเป็นเหมือนต้นแบบพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ถึงวันนี้อาจารย์โกมลยังมีหมวกอีกใบ คือการเป็นที่ปรึกษาและก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในจังหวัดแพร่หลายแห่ง เช่นที่วัดศรีดอนคำ ร้านถ่ายรูปของพ่อปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์ฉลองศิลป์ในอำเภอลอง และคุ้มเจ้าหลวงแพร่อำเภอเมือง หวังให้จังหวัดแพร่ที่ในอดีตได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่ล้านนาเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน